กุ้งแช่น้ำปลายืนกิน กุ้งชุดละ 100 ได้ 8 ตัว หอยนางรมชุดละ 100 ได้ 2 กระปุก ยอดขายก็ประมาณ 150 ชุดต่อวัน 800 ชุด นิสิตนักศึกษามาทานแล้วเขาก็ไปแชร์ไปโพสต์ให้เขาก็ชอบมาถ่ายลง TikTok บ้าง ต่อมาก็จะมีช่องดังๆอะค่ะเขาก็มาเริ่มมาถ่าย ยอดขายก็ขึ้นมา 4-5 เท่า เปิดบ่าย 3 คนก็มาตั้งแต่เที่ยงอะ ชื่อป้านีค่ะ เป็นเจ้าของร้านกุ้งแช่น้ำปลายืนกินค่ะ เมนูมีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มีหอยนางรมซีฟู้ดค่ะ กุ้งชุดละ 100 ได้ 8 ตัว หอยนางรมชุดละ 100 ได้ 2 กระปุก กุ้งจะสดใหม่ทุกวัน หอยนางรมมันจะสดจะได้ความแบบหวานแบบชุ่มอะค่ะ เมนูสุดท้ายก็จะเป็นพวกขนมจีนแล้วก็มียำมะม่วง น้ำจิ้มรสแซ่บแล้วก็จะมีหอมเจียว มันจะได้แบบมันๆหวานๆใช้ของสดทุกวันแล้วก็เราใส่เครื่องเยอะมากแน่นมากเราคัดของแบบเอาของดีๆมาทำพริกกระเทียมเนี่ยเราจะเลือกแบบดีๆไปเลยที่มันเกรดดีใช้พวกพริกกระเทียมวันละ10 กิโลมะนาววันหนึ่ง40-50 โลมะนาวเขียวสดๆเลยค่ะมันหอมมันอร่อย ก็ไปทำงานก่อนนะคะ เป็นลูกจ้างเขาขายขนมทองม้วนอยู่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะเงินเดือน 12,000 มันก็ไม่พอหรอกค่ะ มันน้อยมากเพราะลูกก็เรียนด้วย มันรายจ่ายเยอะอยู่ แล้วก็เลิกงาน 5 โมงเย็นก็เดินหิ้วกุ้งกับหอยขายก่อนนะคะ ขายเป็นถุงๆตามร้านเสื้อกีฬาในละแวกนี้ค่ะ ขายประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเนาะ เพราะว่ามันมืดแล้ว เราก็เดินส่งตามซอยตามอะไรเนี่ย ส่งเสร็จแล้วก็ถึงได้กลับไปพักผ่อน ตอนนั้นเราจะขายชุดละ60 ถ้าวันหนึ่ง20 ชุดก็ 1,200 ถ้าเกิด 50 ชุดก็ 3,000 ต่อเดือนเราก็ได้ประมาณ 20,000 กว่าบาท มันก็ได้เยอะกว่าทำงาน ทำงานมันก็ตกวันหนึ่งก็ 400 แต่อันเนี้ยมันจะได้เห็นเงินเยอะกว่า แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนแบบว่ามันขายของแล้วมันเหมือนมันขายดีอ่ะ ก็เลยออกมาทำของตัวเอง พอลาออกจากงานก็ไปซื้อรถเข็นแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ แล้วเราก็เริ่มทำจริงๆเลย ลงทุนไปก็รวมๆกันทั้งหมดก็ 30,000 นะคะ ตอนที่ขายวันแรกเลยก็ขายดีวันหนึ่งก็ได้ประมาณ100 ชุด เริ่มแรกเลยก็นิสิตนักศึกษามาทานแล้วก็บอกต่อ แล้วเขาก็ไปแชร์ไปโพสต์ให้ เขาก็ชอบมาถ่ายลง TikTok บ้าง ต่อมาก็จะมีช่องดังๆอะค่ะ เขาก็มาเริ่มมาถ่าย ยอดขายก็ขึ้นมา 4-5 เท่า แล้วก็มาต่อคิวซื้อกัน ขายมาประมาณ 4-5 ปี ยอดขายก็ประมาณ 150 ชุดขึ้นนะคะ กุ้งจะอยู่ที่ 100 ชุด แล้วก็จะเป็นหอยนางรม หมดบางวันกุ้งไม่พอ มีช่วงหนึ่ง 800 ชุด
แต่ละชุดหนึ่งวัน
สั่งไปขายอะค่ะ
อ๋อมีคนมารับเราไปขายด้วย
เราก็ทำของละเอียดแล้วก็ทำสะอาดรักษาคุณภาพของทำให้มันดีที่สุดนะคะ เพราะว่าทำของกินไม่ได้ปล่อยออกมาง่ายกุ้งเราต้องมาล้างน้ำเปล่าก่อนแล้วถึงจะมาตัดหัวผ่าหลังเอาไส้ดำออกแล้วก็หัวมันออกหมดเลย คือเราไม่เอาอะไรเลยเอาแค่เนื้ออย่างเดียว ทุกตัวเราต้องผ่านมือเราหมดเพราะว่าเราต้องแกะทีละตัว ฝากร้านกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จุฬาซอย 3 โทรมาสั่งได้นะคะที่เบอร์ 0618401214 แล้วก็มีสั่งทางโรบินฮูดไลน์แมนได้นะคะ ใครจะมาทานก็แวะมาที่ร้านได้นะคะ อร่อยมากค่ะ